วันนี้พวกเราจะมาดูสองอันดับ youtuber คนแรก OHM 8552 Gamer เขาเป็นคนเล่นเกมเมอร์ก็คือผมไง อันดับที่สอง คนที่สอง ปากกาเมจิสีม่วง ชื่อเล่นของเขาชื่อว่าพี่แพรเขาเป็นคนนั่นแหละ เขาเป็นเพื่อนผมนั่นแหละ ดูคลิปเขาเรียบร้อยรู้สึก อันดับนี้เป็นอันดับสุดน่ารัก ทุกคนจะได้เห็นสิ่งนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขาสแกนตัวผมแล้วผมจะเป็นแมวจะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มัน ยากไหมจบแค่นั้น ปากกวย ปากกัวปากกัวอย่าลืมไปออปปี้ปากกัวด้วยนะ bye bye I love Man U.